ควงคู่เข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับคุณปอย ตรีชฎากับแฟนหนุ่มคุณโอ๊ค บรรลุค่ะ ตามแบบประเพณีดั้งเดิมของบ่าวสาวที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยเจ้าสาวก็อยู่ในชุดบาบาแบบเจ้าสาวโบราณที่ปักด้วยดิ้นทองคำสวมใส่เครื่องประดับทองคำแล้วก็เพชรพลอยโบราณค่ะ รวมไปถึงมงกุฎดอกไม้ไหวฮัวก๋วนด้วย ซึ่งก็เป็นการขึ้นมือจากทองคำแท้ทั้งหมดต้องเรียกว่างดงามมากๆนะคะ โดยบรรยากาศภายในงานนั้นก็จะมีเพียงญาติและก็คนสนิทในครอบครัวเท่านั้น ซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ คุณปอยคุณโอ๊คก็ควงคู่ฉลองงานวิวาห์สุดชื่นมื่นเลย โดยคุณปอยและคุณโอ๊คนะคะ มาในชุดขาวพร้อมสำหรับงานในค่ำคืน เรียกได้ว่าเจ้าบ่าวก็หล่อเอามากๆเหมือนกัน ส่วนเจ้าสาวนี่โอ้โหสวยที่สุดอยู่แล้วนะคะ เหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ